ก็คือตรงงานเนี่ยเราอ่ะยังมีลมหายใจอยู่หรือมีชีวิตอยู่อ่ะเราสามารถหาใหม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราทิ้งโอกาสตรงเนี้ยที่เราจะไปเจอพ่อซึ่งมันมีแค่ครั้งเดียวผมยอมที่จะทิ้งงาน
เป็นไงบ้างเห็นได้พี่ต้นบอกแจ้งข่าวดีกับพี่เต้ยเนาะตอนนี้ได้งานใหม่แล้ว
อ๋อใช่ใช่ครับเพราะว่าหลังจากที่แยกทางกับทางที่เก่าเนี่ย ตอนนั้นก็คือโอเคถ้ามัน มีปัญหาหรือว่าอะไรมากเนี่ยก็คือตรงงานเนี่ย ถ้า เราอ่ะยังมีลมหายใจอยู่หรือมีชีวิตอยู่อ่ะเราสามารถหาใหม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราทิ้งโอกาสตรงเนี้ยที่เราจะไปเจอพ่อซึ่งมันมีแค่ครั้งเดียวพ่อมีคนเดียวไง ผมยอมที่จะทิ้งงาน หาใหม่ เรามีความสามารถเรามี วุฒิการศึกษามีประสบการณ์ในการที่เราจะไปหา สิ่งใหม่ๆได้แต่พ่อเราหาไม่ได้แล้วไง
อืม
กับตรงเนี้ยกับโอกาสที่ทางรายการเพจให้มาเนี่ยก็คือน้อยคนบางคนก็ไม่ได้สมหวังหรือว่าที่จะ มาได้อยู่จุดอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ทิ้งอยู่แล้วผมก็ยอมที่จะยอมแยกทางทางนั้นดีกว่าแล้วก็ หลังจากนั้นไปก็ยังไม่ได้หางานหรืออะไรนะก็ปล่อยเลยพักเต็มที่กับตรงเนี้ย เตรียมพร้อมนะครับก็หลังจากนั้นมาก็ สมัครไปหลายที่ก็ พูดไปก็เนาะคือ5ที่เนี่ยเรียกหมดเลย
อือหือ
<laughs> ที่เรียกหมดเลยครับก็แต่มาเลือกที่โอเคเราสัมภาษณ์ทุกที่แล้วเราก็เป็นคนเลือกเองนะครับเราใกล้ที่อยู่เรา สะดวกเราแล้วก็ได้พูดคุยแล้วงาน ที่ได้ก็คือมันตรงกับที่เรา มีความสามารถในการใช้ ศักยภาพของเราได้ก็เลยเลือกงานใหม่ที่ตรงนี้นะครับ ก็ผ่านมาเพื่อนร่วมงานดีนะครับหัวหน้าดีนะครับ ก็ทุกอย่างก็โอเคครับก็ happy ดี ก็พยายามก็ติดต่อแต่ครั้งเนี้ยติดต่อด้วยโทรศัพท์หรืออะไรค่อนข้างยากเพราะว่าทางนู้นเนี่ย ก็จะมีน้องคนสุดท้องคนเดียว แต่ก็ทำงานช่วงเวลาไม่ตรงกัน ก็มีไลน์ไปหาบ้างแต่ที่เขาก็อาจจะยุ่งเนี้ยอ่านน้อยหน่อยแต่ก็ฝากความคิดถึงไปครับเพราะว่าเราอยู่ไกลไงแล้วก็คุณแม่แจ่มที่ดูแลพ่ออยู่เนี่ยแกก็ตามองไม่เห็น
อือหือ
คุยโทรศัพท์ไม่ได้ไม่มีโทรศัพท์
ค่ะ
ก็คิดว่าจะไปเยี่ยมอีกทีน่าจะเป็นสงกรานต์นะครับ
อืมสงกรานต์อุ้ยอีกแป๊บเดียวเนาะ
ช่วงที่หยุดยาว ใช่ใช่เพราะว่าบอกกับทางนู้นเวลาตอนที่จะกลับนะครับว่า จะไปช่วงสงกรานต์
อือหือ
จะไปหาพ่อคนทั่วๆไปที่เราห่างบ้านกันมา เราก็กลับปีละครั้งอะไรประมาณเนี้ย
อือฮึ
เพราะไงก็ฝาก กับทางนู้นไว้แล้วก็ฝากตัวเป็นลูกกับทางแม่แจ่มคนที่ดูแลไปด้วยว่ารักผมเป็นลูกอีกคนนึงนะอะไรเงี้ยแกก็โอเคอ่ะ
อือฮึ
ครับจะได้ไปเยี่ยมแกอะไรแก
ค่ะ
ก็บอกหมดว่าถ้าสมมติถ้า ขาดเหลือขาดสนอะไรที่พอช่วยเหลือได้เนี่ย ก็บอกมาได้อย่างเงี้ยถ้ามันไม่หนักหนากว่าแรงที่เราจะช่วยนะเพราะเราก็เต็มใจจะช่วยดูแลพ่ออยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ ก็ตอนแรกก็ได้คุยกับทางอาคุณอาที่อาน้อยที่พาเนี่ยได้เจอคุณพ่อเนี่ยที่อยู่ชลบุรีก็ว่า อาถ้าต้นเนี่ยจะเอาพ่อ ขอพ่อจากทางนู้นเนี่ยมาอยู่กับอาได้ไหมที่ชลบุรีเพราะว่าถ้าจะมาอยู่แค่ชลบุรีเนี่ย คือผมเดินทางไปได้ทุกหยุดเลยทุกหยุดผมก็ไปหาคุณพ่อได้แต่เนื่องจากว่าคุณอาน้อยก็อาแขนรับนะครับแต่ว่าคราวนี้คุณอาน้อยเริ่มแก่แล้วไงก็บอกว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรขึ้นมาเงี้ยอากลัวว่า อาจจะดูแลแบบ ฉุกเฉินหรืออะไรเงี้ยกลัวจะไม่ไหวแต่จริงก็อยากให้มาญาติทุกคนที่นั่นได้รับรู้ว่าเจอเราก็ดีใจหมดก็ติดต่อกันเพราะตอนนี้อยู่ชลบุรีกันหมดเลย
อืม
ทำสะอาดอยู่ชลบุรีหมดเลย เข้าไปดูครั้งเดียวส่วนมากจะไปอ่านเมนก็ชื่นใจอ่ะ
ใช
คนที่เขามาแบบ
่
มาชื่นชมในทัศนคติของเราอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เรามีกำลังใจว่าอ๋อเราแบบ เราก็เป็นคนหนึ่งนะที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจก็อยากให้คนแบบ คิด ได้เหมือนเราสักครึ่งหนึ่งเรื่องดีฮะ
อือฮึ
สังคมจะแบบไม่มีปัญหากันไม่มีอะไรกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
เพราะว่าพูดคุยกันคิดว่าน่าจะเข้าใจซึ่งกันและกันนะ
อืม
ส่วนเรา